บทที่สิบสองชินะบัญชรชยาสนากตาพุทธาเจตวามลังสวานั่งจาตุสัจจาสพังละสังเยปิวิสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสะเพปติติตาไมหังพุทโธ ธรรมโมทวิโรจนเนสังโฆปติเตตอไมหังอุเลสาับกุนากะโลอัตเยเมอนุรุนโทสาลีปุนโตจะทาคิเนโคทันโยปิิภาคาสมิงโมคัลาโนจะวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุโลกัสโปจะมหานโามอุพาสุงวามะโสตะเกเกสโต ปิติภาคัสมิงสุริยวะปภังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโซโปิตโตมุนิปุ่งเขวกุมารกาสะปูเทโรมะเฮสีจิตวทะโกโซไมหังวัเนิจังปฏติธาสิกุณากะโลบุนโนังคุลิมาโลจอุปาลีนันทสิวลีเทลาปจ,จัปิเมชาตานลา,าเตติลากามะมะ เซสาสีติมหาเทลาวิจิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตวันโตชินโนราสาจลันตาสีละเตเชนะอังกามังเคสุสันติตา ลัตนังปุรัโตอาสิีทากิเนเมตสุตตะกังตะักขังปัจ,จัโตอาสิวาเมอังคุลิมาละคังคันธามูลาปาริตตันจะอาตานาติยาสุตตะกังอาคาเซจตนังอาสิเสสาปะกาตสันติตาจินานานา,นาวัสันยุตาสัตตปะกาลลังกาตาวาตปิตาทสัญชาตา พายันสันอุปตตวาอาเตสาวินะยังยันตุอนันตชินนาเตชะสาวสตุเมสกิจเจสถานสัมพุทธปัญเลชินาปัญชลระมันสันหิวิหาลันตังมหิตเลสัทธาปาเลนตุบังสเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกโตสุลโคชินานลุภาเวนะ จิตุปัตถวสัมมารุปาเวนะจินตาดิสังโคสังฆานุพาเวนะจินตันตลายโยสัธถมารุพาเวนะสัตธมารุพา,า,าปปาลิโตจารามิชินนะปัญเลนติบทที่สิบสามภาหุงมหากาภาหุงสหสมาพีนิมมิตะ ตาสาวุทันตังกีมงาาเมฆาลังอุทิตโคลสะเสนามางธานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตเชายามังคลานิมาลาติเลกามะพิยุทธจิตตะซะพลันติงโคลัมปนาลาวากามะคามะัทัด,ทด ทันทะยังขังขันตีสุทันตาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวันตุเตชยมังคาลานินาราคิลิงกสชาวลังอธิมันฑพุนตังทาวาคิดจาก,กามาโสนีวาสุธาลุนัน,นตังเมตามภูเสกวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปวันตุเตชยมังคลานิ โอเิตากาตคามาติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนปะปัทังคุลิมาละวันตังอิทธีภิสังขาตามนาโนจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิกตวานากาธารมุทลังอิวักัมภินิยจินจายจทุกทาวจนังสนานกายวันเจ สันเตนะสดโสมาวิถินาจิตวามุนินโททันเตสัสาปวันตุเตชายามังคลานีสัจจาวิหายะมาติสัจจกว่าทะเกนทุงว่าทาพิโลปิตามานังอติอันทภุนตังปัญญาปฏิปชาลิตโตจิตวามุนินโททันเตสัสาปวันตุเตชายามังคลานีนันโทปน,นันทาภูสะคัง วิพุธทั้งมาหิตทิ้งปุญเตนะเทระพุชเคนะท่าปามาปยันโตอิทูปะเทสวิทินาชิตาวามุนินทตันเตชะสาบอนตุเตเชยมังคลานิภุคาตาิทิฏฐิภุชเคนาะสุทันธาหัดทั้งพรหมังวิสุทธิชุติวิธิปกาภิธานัง ยาณนาคาเทนาวิธินาชิตาวามุนินโตตันเตชะสาะาวันตุเตชยมังคาลานิเอตาปิพุทธาชยมังคาลาธาคาทะโยวาจาโนทินาทิเนสนาเตมาตันทีหิตาวานาเนกาวิวิธานิจุป,ปัตถวานิโมขังสุขังอาทิคเมยยา,าโรสัมปัญโย มหากาลุนิโกนาโทหิตตายาสาปปานีนางปะปูเรตวาปาระมีสัมเพปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวันเจนาโหตุเตชยมังขลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตตะโนเอวังตาวังสวิชโยโหหิชยมะชยันโส สยามกะเลอาปาลาจิตตปันลังเกสีเสปทาวิโพกะเลอาภิเสเกสัมภพุนทานังอาคาปัโตปามนทานติสุนักตังสุมาคาลังสุปาปตังสุหุตังสุขโนสุมุณหุโตจาสุเยตังพารันหามาจาริสุปทักคินังกายกรรมมังวจากรรมมังปทักคินัง ปัททะนังมโนกรรมมังปาลิติเตปัททะขนาปาัททะขนานิจิตกัดเตาวานาหันตัเทปัททะขเนภ่วันตุสาผะมังขลังลักขันตุสาปเทวตาสาปพ,พุทธานุภาเวนะส,สัทธาโสติผวันตุเตมผวันตุสาผะมังขลังลักขันตุสาปเทวตา สัพรรมานุภาเวนะส,สัตาโสติพระวันตุเตพระวันตุสาพ,พมังคลังลักขันตุสพพเทวตาสัพ,พสังคานุภาเวนะส,สัตาโสติพระวันตุเตบทที่14ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาลวาสีทูเพคา เลโพธิขาเลทะหิงทตหิงนาธรรมธาเนนะภาวันเตปูจิตาโสดทิงกาลนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจามันชาวนาวกาจาพิะโวสารามิกาทานปติอุปาสกาขามาจาเทสานิกามาจอิสราสัม ปานภูนตาสุกิตาพวันตุเตชะลาปุชาเยปิจันตสัมภาวะาสังเสธชาตาอัตว,วปะปาติกานิญญะนิกังธรรมวาลาังปฏิจเตสัมเพปิทุกขัสการุนตุสังขาัง ธาตุจีรังสตังธรรมโม,ม,มธรรมะทาราจาบุคลาสังโฆตุสาวควัตันทาทา,ทายาจาหิตายาจาอเรลคันตุสำธรรมโมสำเภปิธรรมาจาริโนพุทธิสำปาปุญเฉย,ยามาธรรมเมอริยาปเวทิเต ปันนาโหนตุสัมเพปิปานิโนพุทธ,ธาสาัสาสาาะเนสัมมาธารังปเวสันตโตกาเลเทโวปวัสสันโุสัตุวุธิภาวายาสันตานังสามิตังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจอาันตละจังนินจังลักขันติปุตตะกังเอวัง ธรรมเณรลาชาโนปุตปัชงลคันตุสัพพธาบทที่สิบห้าเทวดาอุโยชาคถาทุกขปันตาจานิกทุกขาพยปันตาจานิกพยาโสกปันตาจานิกโสาโหนตุสัพพ เฮ hey, ปปานิโนเอินตาวตาจะอัมเหยิสัพัตังปุญญาสัมปทงังสัมเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสันทายาสีรังขันลักขันตุสัพทาาวานาภิลาตาโหนตุขันฉันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธ,ธาพรรามปันตา ปเจกานันจะยังพลังอะระหันตานันจะเตเชนลกขันพันธามิสัมภโซเสียบ,บทที่16สูมังคลคาถาโหนตูสัพพังสุมังขลังลกขันตูสัพ,พเทวตาสัพพุทธานุภาเวนโสโธทีโหนตูนิรันตะลัง โหนตุสับพังสุมังคลังละคันตุสัพบเทวตาสับปธรรมานุภาเวนาโสธีโหนตุนิรันตะลังโหนตุสับพังสุมังคลังละคันตุสัพบเทวตาสับปสังขารนุภาเวนาโสธีโหนตุนิรันตะลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียร และอนุภาพแห่งการบูชาพระรันะตนตรัด้วยการสันทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสันทยายมนตและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออามุโนโตนาแล้วโบรดออำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวครู6-8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3มสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน